พัทยาซิตี้ เมืองพัทยาค่ะทุกๆคน พาทุกๆคนมาชม ทะเลพัทยา สวยงามค่ะทุกๆคน เห็นไหมคะ พัทยาบีช พัทยาซิตี้ เมืองพัทยาเมืองท่องเที่ยวกับทุกๆคน ไทยเที่ยวไทยค่ะ เมืองไทยเรามีอะไรที่สวยงามน่าเที่ยวมากมายค่ะทุกๆคน เห็นไหมคะ น้ำทะเลสวยงาม เป็นสีคราม สามร้อยหกสิบ องศาค่ะทุกๆคน ช่วงนี้ตอนเช้าค่ะประมาณยังไม่แปดโมงค่ะ เมื่อ เมื่อคืนตรงนี้นะคะ ผู้คนมากมายค่ะ ชมพลุกันค่ะ เมื่อคืนมี เทศกาลพลุนานาชาติตรงนี้ค่ะ แอดมินก็มีโอกาสได้มาชม สวยงามไหมคะทุกๆคน ทะเลพัทยา เมืองพัทยา มีเรือสปีดโบ๊ทไว้บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็กระโดดร่มนะคะทุกๆคน สปีดโบ๊ทหลายๆลำเลยค่ะทุกๆคน ไทยเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้นะคะทุกๆคน พาบรรยากาศ ขอโทษค่ะ พาทุกๆคนมาชมบรรยากาศ เมืองพัทยา ทะเลพัทยา สวยงามค่ะ พัทยาซิตี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เสียงคลื่นค่ะทุกคน เสียงคลื่นกระทบ ขอโทษกับกระทบฝั่ง ก็ฟังแล้วก็เพราะดีเหมือนกันนะทุกๆคน เป็นเสียงธรรมชาติ คลิปนี้ต้องลาค่ะ สวัสดีค่ะ